สวัสดีค่ะ บอสพี่ตุ้ม โฟร์ วาย แอล ค่ะ วันนี้ขออนุญาตไม่พูดเรื่องแชมพูหนึ่งวันนะคะ เพราะว่าอยากจะมานำเสนอสิ่งนี้ค่ะโหปิ้นจะลิ้นตังหัวตังตายอันใดเนี่ย อ่ะ อุ้มเมืองหำละ อันนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ของ TSW นะคะ บอกเลยว่า อีปี้ปลื้มขนาดปลื้มใจขนาดเลย เพราะว่าอ่าตัวเนี้ยมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำให้แม่โสภาสุขภาพดีขึ้นเนาะแม่เนาะ
เจ้า
นี่แม่เล่าหน่อยว่าอันเนี้ยแม่ฮ้องว่าอย่าง
แม่ฮ้องดีท็อกเจ้า
อีแม่ฮ้องดีท็อกแต่ชื่อมันชื่อ Metox นะเนาะแม่เนาะ
อ๋อดีท็อกยาวิเศษดีกว่า
เออยาวิเศษอีว่าแม่แม่กินได้กี่เดือนละ Metox
สักประมาณสองเดือนนะจ๊ะ
สองเดือน แม่กินผสมหยัง
ผสมกับนมเจ้า
ผสมกับนมเนาะแม่กินทุกวันก่อน
ค่ะ กินตึงวันได้สักเจ็ดวันแล้วแม่ก็ยั้งสักสองสามวันแล้วแม่ก็กินแถม
เออแล้วบัดเดี๋ยวนี้แม่กินต่อเนื่องมากี่วันละเจ้า
ได้สักห้าวันแล้วเจ้า
อีป้านี่โดนจ้างมาก่อนเนี่ยหน้าม้าก่อน
มีเสี้ยงสักบาท
มาเสี่ยงสักบาทอันนี้บัได้จ้างกันแม่นอบัได้เป็นหน้าม้ากันเป็นแม่เป็นลูกกันแน่กันสักมาเหมือนเนาะไปแปลงหน้ามาใหม่อันนี้เปิ้ลฮ้องว่า
เจ้า
Metox แต่อีแม่ก็ฮ้องว่าดีท็อกตลอดเลย
เจ้า
แม่แม่กินแล้วแม่เป็นไดพ่องที่แม่แบบรัก Metox มากปลื้มใจในในผลิตภัณฑ์ตัวนี้มากนี่
ตอนแรกแม่มาหูคิงนะเจ้าอีปี้เอาฮื้อแม่กินแม่ก็กิน
เจ้า อ่ะแม่กำไว้
แม่กิน Metox นะเจ้า
อ่ะแม่บินนี่บินหน้าไปตามคนดูเปิ้เออเปิ้นได้หูว่าเขากินสิ่งนี้
ตอนเจ้า ตอนแรก พี่ตุ้มฮื้อแม่กินนะเจ้าแม่ก็แม่ก็กินไปจ้านะแต่ทีนี้แม่กินได้สักเดือนปลายสอง
อีแม่ควักเข้ากองอย่างติ๊กๆ <laughs> โอเคแม่กินไปเดือนปลายแล้วเป็นไดแม่
เจ้าเดือนปลายแล้วก็ว่าโอ้ที่แม่เจ็บท้องนะมันหายไปไหนแม่
แต่ก่อนแม่เป็นโรคอย่างแม่เจ็บตองอะ
แม่เป็นลำไส้เป็นแผล
ไปห้องยากูติดเนาะแม่เนาะไปเจอปอไก่เนาะ
เจ้าแม่เป็นแม่เป็นเบาหวานเจ้าแล้วแม่กินยาเบาหวานแล้วมันกัดลำไส้แล้วแม่ไปส่องกล้องที่โรงพยาบาลสวนดอกนะเจ้าแล้วก็
เออ เปิ้นว่าลำไส้เป็นแผล
หมอบอก เจ้ากระเพาะอาหารแม่เวอะหวะหมดเลยหมอบอก
โอ้ยแม่อ้วนน่ากลัวมากเวอร์ไปแล้วไปอ่านด้วยตาตัวเนาะ
แต่เลยแล้วเพิ่นส่องกล้อง
อ๋ออ๋อเสร็จแล้วแม่ก็กินอันนี้ตอนนึงแล้วแม่ก็ลืมไปแม่เล่าให้พี่ฟังว่าแม่ก็ลืมไปว่าเอ๊ะแล้วแม่ยังบาดเจ็บท้อง
เจ้า ค่ะ แม่น
ตัดกันได้เป็นติดแล้วแม่ลืมไปแล้วว่าแม่เคยเจ็บท้องปกติมันจะเจ็บท้องตุงวันแม่กว่าแม่
เจ้า ค่ะ เจ้าเจ็บท้องกัดเสียบท้องมันมีห้ามหมด
กรุณาอมวุ้นแปลภาษานะคะทั้งกัดทั้งเสียบค่ะ
ตึงกัดตึงเสียบมันมันอืดท้องกินนัสกรรมนั่งก็บ่ม่วนนอนก็บ่ม่วนคือมันเป็นสิบกว่าปีมาแล้วอะเจ้า
แล้วทีนี้แม่ก็กินตอนเนื่องแม่ก็เลยแบบโหยอย่างสุขภาพท้องแม่ดีสุมาต้องแม่เข้าห้องน้ำแล้วแม่ถ่ายแม่รู้สึกจะได้พ่อง
ลูกมาเมื่อเจ้ามันเจ็บท้องแล้วมันก็ถ่ายเจ้าถ่ายเขากินข้าวสักกรรมมันก็ถ่ายแทน
ถ่ายปกติ
เจ้า
แต่ว่าก็คือถ่ายบ่อยหน่อย
ค่ะ
รู้ท้องก็อ๋อ
ก็หมุนทีนี่มันจะสักสามรอบแต่เอาเข้า
วันละสามรอบ
จากปกติแล้วมันก็มัน
อืม ปกติเลยก็เหมือนเขาเข้าห้องน้ำ
สองสักสองสองเตื้อ
แล้วแม่บัดเดียวนี้แม่ก็บาดเจ็บท้องละกะ
มาเจ็บท้องเลยเจ้า
ไอ้ที่เป็นลำไส้ลำไส้เป็นแผลนี่ลืมไปเลยแหละ
ค่ะแม่กินน้ำพริกหนอส้มแกงหนอส้มกินเห็ด
อ่ะอย่างที่ติ๊บกับบักเคยกินเนี่ย
ค่ะ
ก็ก็กินได้ปกติเลย
เจ้า
เอาอีแม่อันลำไส้ของแม่ดีละแม่ไปเช็คเบาหวานที่ที่โรงพยาบาลหมอว่าใดที่แม่เล่าให้พี่ฟังอ่ะ
วันนั้น
เพิ่งเวลาหนึ่งนาทีเพิ่งเหมือนก้าตัวแปลง
แต่วันนั้นแม่ไปอัน <laughs> มีเขียนเหล่งก้นไป <laughs> อันแม่ไปโรงพยาบาลหมอถามแม่บอกแม่ไปกินอะไรมา
มีเร่งมีเร่ง อ่ะแม่ไปโรงพยาบาลแล้วหมอว่าได อ่ะแม่เนี่ยอี
เจ้าแม่ไปกินอะไรมาน้ำตาลแม่ปกติ ปกติน้ำตาลแม่สองร้อย
คือมันสมกระจ่างหน่อย สองร้อยปลายโอ้แล้วแม่ไปเช็คแล้วมันเหลือเท่าใด
เจ้าน้ำตาลแม่บักเกย สองร้อยปลายสองร้อยห้าสิบสองร้อยสาววันนั้นน้ำตาลแม่มีร้อยสาว
คือมันอยู่ในเกณฑ์ปกติแม่นก่อนแม่น้ำตาลลดไขมันในเลือดลดก่อน
เจ้า ไขมันในเลือดบอกมูบัได้ไปตรวจเพราะว่า
วันนั้นแม่ตรวจอย่างพ่องน้ำตาล
เจ้าตรวจน้ำตาลความดันตัวบนมีร้อยสิบสี่ตัวลุ่มมีเจ็ดสิบห้า
คือมันลดทุกอย่างเลยบอกว่าเป็นน้ำตาลหรือความดันหมอก็เลยถามว่าคุณยายไปทำอะไรมา
แม่แม่ไปกินอย่างมา
แม่ก็ตอบตอบเป็นภาษาไทยกำเมืองพะเลิศพะถูว่า
เออ เออ
แม่ว่าได
แม่ก็ลืมไปละแล้วแม่กินเจ้าแม่ปี้เอาดีท็อกเอาดีท็อกให้แม่กินแม่บอกว่าดีท็อกนะเจ้า
แม่ลืมไปละ
ปี้ปี้เอาดีท็อกให้แม่กินแม่กินแล้วแม่กินไปกินไปแล้วแม่ก็ลืมว่าโอ้เจ็บท้องมันหายไปไหนเฮีย
อ่ะ โอ้แล้วอย่างเบาหวานแม่ดีขึ้นอันนี้ตาแต้มาบอกโดยอยากคือคือพ่อแม่ไข่ก็ตามที่มีพ่อแม่ที่สุขภาพบ่ค่อยดีเป็นเกี่ยวกับลำไส้กับพ่ออาหารหรือแม้กระทั่งเป็นเบาหวานเนาะแม่เนาะ
เจ้า แม่น
มันดีแต่แต่อีแม่โสภาว่าเออแม่ขอยากอู้คนคนทั่วไปที่เปิ้ลมีปัญหาเหมือนแม่ได้ใจบอกเลยว่ามันดีแต่แต่ถ้าบ่อันนะอีแม่บ่มา
ผู้เตี่ยเฮานอนมันจะกัดหลังจ้ะ
โอเคแม่มันหมดเวลาแล้วปอแล้วบอก
ค่ะ โอเค
โอเคขอบคุณนะเจ้าไว้เจอกันคลิปหน้าเจ้า บ๊ายบาย